อนุบาลเขาเรียกวัยซน ประถมเขาเรียกวัยแสบ มัธยมเขาเรียกวัยเกรียน มหาลัยเขาเรียกวัยซ่า แล้วคุณล่ะ คิดถึงวัยไหนมากที่สุด เคยเตะบอลในห้องเรียนไหม ใครชนะ ผลงานศิลปะที่อึ้งทั้งโรงเรียน ซุ้มของคุณเป็นซุ้มแบบไหน ปากหวานหรือว่าปาก
ขอยืมเหล็กดัดฟันไปทำมุ้งลวดที่บ้านหน่อยสิ
ทำมุงแล้วหรือทำกองไว้ขังมึงวะ ส้นตีนติดคอมั้ง
รุ่นพี่ที่คุณแอบชอบ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ ช่วงชีวิตมันมีให้คิดถึงหลายช่วง มันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกคิดถึงช่วงไหน และถ้ากลับไปได้ คุณอยากจะทำสิ่งใดเป็นอันดับแรก
พวกเองไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าโรงเรียนของเราตอนเนี้ยปิดแล้วเลิกสอนแล้ว
ทุกอย่างมันสายไปแล้วครู
ทำไมมันต้องพังให้ตระกูลของเราด้วย
ศิษย์เก่าจบจากโรงเรียนนี้ไปเป็นพันเป็นหมื่น ไม่เห็นมีใครรักโรงเรียนนี้จนสักคน
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป